วันนี้ใครได้ไปเลี้ยงพระ ถวายพระทหารเป็นสังฆทานแด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรมที่หอฉันยายมั้งจ๊ะ สาธุ นี่ก็เป็นเจ็ดวันหลัง จากวันคล้ายวันเกิดของท่าน จะทำกันให้ครบเลยเราตั้งใจว่าจะไปถึงวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกไม่ตกกันดารนิพพานเป็นที่ไปเนี่ย ก็ต้องตั้งใจทำกันต่อไป ทำไว้เถิดจ้ะ ทำที่ท่านได้ที่เรา โดยเรา ระลึกนึกถึงท่านปรารภเหตุ วันคล้ายวันเกิดของ คุณยายอาจารย์เรามหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง และเราก็ สร้างมหาทานบารมีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรม โอกาสอย่างนี้ทำไปนะลูกนะทำไปเถิดในยุคที่พระพุทธศาสนายังมีบังเกิดขึ้น เพราะจากการเรียนประวัติศาสตร์ชีวิตและประวัติศาสตร์โลกผ่านศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เราพบว่า บางกัปไม่มีพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้น แม้กัปที่มีพุทธศาสนาบังเกิดขึ้นก็มีช่วงที่พระพุทธศาสนา ไม่มี ช่วงว่างรอยต่อตรงนั้นแหละ ถ้าใครไปเกิดไอ้ตรงช่วงนั้นจะไม่มีโอกาสได้ทำบุญกันเนื้อนาบุญ ทีนี้มันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรเนี่ย วันนี้ก็เจอคำถาม ครูไม่ใหญ่เจอคำถาม ซึ่งคำถามนี้ก็มีผู้เคยถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกัน บอกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ได้ตรัสสอน สาวกว่า ให้ทำบุญเฉพาะกับพระองค์อย่างนั้นหรือ มีศรัทธาที่ใดก็ให้ไปทำที่นั้น นี่ท่านก็เปิดใจด้วยของจริง คือมีศรัทธามีความเชื่อมีความเลื่อมใสตรงไหนก็ไปทำอยากจะทำกับนกกากาก็ทำไป อยากจะไปทำกับมนุษย์ก็ทำไป จะไปทำที่ไหนก็ไปทำอยากจะไปเส้นไปสวงอะไรศรัทธาตรงไหนก็ไปตรงนั้น แล้วถ้าหากว่าข้าพระองค์อยากจะทำแล้วให้ได้บุญเยอะๆเราจะทำไงอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องอย่างนี้ ท่านก็เรียงลำดับไปเลยตั้งแต่ทำบุญกับ สัตว์เดรัจฉานได้บุญร้อยชาติอานิสงส์ร้อยชาติไม่อดไม่อยากกันไป ทำบุญกับผู้ทุศีลเป็นมนุษย์นี่แหละ ได้พันชาติใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็ทำบุญกับผู้ที่มีศีลห้าได้ แสนชาติอืมอดไม่อดไม่อยากเลยมี วัตถุทานเต็มทีเดียวถ้าทำบุญกับผู้ที่ได้ฌานสมาบัติได้ แสนโกฏชาติโกฏก็สิบล้านก็ล้านล้านแหละชาติ โอ้โหแสดงว่า บุญนี่ส่งผลกันไปยาวนานเลย แล้วก็ทำบุญกับ ทักขิเนยบุคคล ตั้งแต่ธรรมกายโคตรภูเรื่อยไปเลย ถึงพระอริยเจ้าพระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคามีพระอรหันต์ ใช้คำว่า มากกว่ามากคืออสงไขยอัปปมาณังโอ้มากกว่ามาก คือมากแล้วเนี่ยมากกว่า มากกว่ามากๆอะไรเงี้ย คือไม่รู้จะบอกไปยังไงมันมากๆแล้วก็ทางอะไรเรื่อยไปจนกระทั่งถึงถวายสังฆทาน แล้วยังต่อไปถึงถาวรวัตถุด้วยนะอะไรเยอะแยะไปหมดเลย สรุปง่ายๆว่า ถ้าเป็นประเภทของมนุษย์ ถ้าแหล่งใดที่ บริสุทธิ์ สงัดจากกามจากอกุศลธรรม จากความโลภความโกรธความหลง ได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีพลังบุญมาก พลังบุญเป็นพลังแห่งความบริสุทธิ์ ที่จะทำให้ก่อเกิดความสุขและความสำเร็จในชีวิต ที่จะระหว่างเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏฏะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้มีปัญญาจึง เลือกที่จะทำกับทักขิไณยบุคคล แต่ก็ควรทำ ทั่วไปด้วย ควบคู่กันไป ต้องทำในเนื้อนาบุญควรทำทั่วๆไป เพื่อเป็นการสงเคราะห์ สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งสัตว์เดรัจฉานและสัตว์ประเสริฐ แต่ถ้าถามจะเอาบุญมากแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ จึงจะเป็นแหล่งแห่งบุญเหมือนเราเอาปลั๊กไปเสียบแหล่งพลังงานแห่งความบริสุทธิ์มากมันก็ชาร์จปั๊บถึงเลย ก็ให้ความสว่างเกิดขึ้นได้ของชีวิตได้เยอะแยะทีเดียวนี่ก็เป็นสิ่งที่ เราก็จะต้องศึกษากัน ถ้าทำเจาะจงโดยเน้นกับหัวใจขยาย ที่เป็นแบบสังฆทานหัวใจขยายนี่ได้บุญมากกว่า นี่ก็เป็นหลักวิชาที่ เราจะต้องศึก